นิยายเสียง วิวาห์มิปรารถนา ประพันธ์โดย
ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้เธอ
YaiFun คำโปรย ชีวิตที่เคยสดใส
รักฉัน
ราวกับเทพนิยาย
ยอมทำทุกวัน
ของแพรไหม ต้องพังทลายลงในชั่วข้ามคืน
เพื่อให้เธอเห็นใจ
เมื่อธุรกิจของบิดาเผชิญวิกฤตหนักหน่วง
แต่สุดท้ายวันนี้สิ่งที่ฉันได้คือ
และทางรอดเดียว
ความปวดร้าวใจ
คือการแต่งงานกับคราม ชายผู้เย็นชา
สุดท้ายเธอก็เลือกจากไป
และประกาศอย่างชัดเจนว่า เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงขัดดอก
ทำไมต้องเป็นเขา
พลัว คลามเซไปเล็กน้อย เลือดซึมที่มุมปาก ดวงตาลุกวาวด้วยโทสะ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพุ่งเข้าไปอีกครั้ง ชายแปลกหน้าก็ตะโกนลั่น น้ำเสียงเกลี้ยวกล่อมพอกัน จะมาหาว่าฉันเป็นชู้ได้ยังไง ในเมื่อชลิดายังไม่ได้แต่งงานกับใคร ส่วนคนที่แต่งงานแล้วก็ควรกลับไปอยู่กับเมีย ไม่ใช่มาโวยวายหึงผู้หญิงคนอื่นที่เขาประกาศป่าวว่าโสด เสียงสะท้อนก้องในหัว คลามชะงักไปชั่วขณะ ราวกับถูกสาดน้ำเย็นจัดเข้าหน้า คำว่าเมียทำให้ใบหน้าคมเข้มบิดเบี้ยวด้วยความสับสน ชลิดาที่ยังนั่งกอดผ้าห่มอยู่บนเตียง รีบลุกพรวดเข้ามาหาคลาม เธอกลัวว่าเรื่องที่เธอทำเอาไว้จะแดงขึ้นมามากกว่านี้ จึงบีบน้ำตานองหน้า มือบางคว้าท่อนแขนเขาไว้แน่น คลาม ฉันขอโทษนะคะ คุณเองก็บอกว่าช่วงวันหยุดยาวนี้ คุณแม่สั่งให้อยู่ที่คฤหาสน์กับแพรไหม ห้ามออกไปไหน ฉันเหงา ฉันก็เลย คลามเบิกตากว้าง มองใบหน้าหญิงสาวตรงหน้าราวกับไม่รู้จัก คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกกลางอกคลาม ก็เลยเรียกผู้ชายขึ้นมากินบนเตียงที่ผมเคยนอนนี่นะ คุณทำมากี่ครั้งแล้วลิดา เสียงเขากดต่ำเย็นเยียบ ชลิดาสะอื้นแรง สายตาหลุกหลิกเหมือนเด็กทำผิดที่ถูกจับได้ ลิดาไม่ แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยจบประโยค คลามก็ตวาดขึ้นว่า คุณจะบอกว่าคุณกับมันยังไม่ได้ขย่มกันงั้นเหรอ ผมเห็นเต็มสองตา แล้วก็ไม่ได้โง่ด้วย เรื่องของเราก็จบแค่นี้ถาลิดา สิ้นคำเขาก็เดินออกจากห้องไปทันที ไม่นะคลาม คลามฟังลิดาก่อน นางแบบสาวได้แต่ร้องเรียก ไม่กล้าวิ่งตามเพราะสภาพตัวเองตอนนี้ไม่สามารถออกจากห้องได้ คลามไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองคันรักเก่าแม้แต่เสี้ยวนาที เส้นเลือดขมับปูดโปนอย่างโกรธจัด ผู้หญิงที่คิดว่ารักเขาอย่างแท้จริง กลับหักหลังเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เขาไม่รู้มาก่อนเลย ค่ำคืนนั้น คลามขับรถกลับจากผับด้วยหัวใจหนักอึ้ง เหล้าราคาสูงที่ดื่มเข้าไปไม่อาจลบภาพหักหลังในห้องคอนโดออกจากหัวได้เลย รถหรูแล่นเข้ามาจอดหน้าคฤหาสน์ตระกูลพิรมทรัพย์ไพศาล ฝนห่าใหญ่ตกลงมาไม่หยุด ฝาแลบแปลบปลาบพร้อมเสียงฟ้าร้องกึกก้อง แต่ชายหนุ่มกลับผลักประตูรถออกมาโดยไม่สนใจ ร่างสูงยืนตากฝนกลางลานราวกับไม่รับรู้ความหนาวเย็น หยาดฝนกระหน่ำลงมาจนเปียกชุ่มทั้งตัว เขาเชิดหน้าขึ้นตะโกนสุดเสียง เสียงแตกพล่าจากความเมาและความเจ็บปวด ทำไมสวรรค์ต้องกลั่นแกล้งฉันแบบนี้ เสียงตะโกนแข่งกับสายฝนสะท้อนสะท้านไปทั่วลาน ถูกพ่อแม่บังคับให้แต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รัก แล้วผู้หญิงที่ฉันรักกลับทรยศฉัน เขาทรุดฮวบลงคุกเข่าลงพื้นอย่างสิ้นหวัง ทั้งโกรธ ทั้งเจ็บ และไม่อาจหาทางออกให้ชีวิต เหล่าคนใช้ยืนหลบอยู่ตรงเฉลียง มองเจ้านายหนุ่มผู้สูงศักดิ์ในสภาพย่ำแย่ ก็ไม่กล้าเข้าไปห้าม เพราะรู้ดีว่าเวลานี้คงไม่มีใครต้านทานอารมณ์เกลี้ยกล่อมของเขาได้ ป้า ฉันว่าไปตามคุณแพรมาดูจะดีกว่าไหม ขืนปล่อยไว้แบบนี้ คุณชายป่วยหนักแน่ เสียงกระซิบของสาวใช้ดังขึ้น เออ ฉันเห็นด้วย จากนั้นคนรับใช้ก็วิ่งไปตามนายหญิงของบ้าน ไม่กี่อึดใจต่อมา แพรไหมก็รีบสาวเท้าออกมาพร้อมร่มในมือ ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นร่างสูงใหญ่ของคลาม นั่งทรุดกลางฝน น้ำฝนไหลอาบแก้มจนแยกไม่ออกว่านั่นคือน้ำตาหรือหยาดฝน ผู้ชายที่แข็งกร้าวเย็นชาเสมอ กลับดูเปราะบางราวกับเด็กที่ถูกพรากทุกสิ่งไป แพรไหมเดินเข้าไปใกล้เขา มือบางกางร่มขึ้นให้เหนือศีรษะของชายหนุ่มที่นั่งทรุดกลางสายฝน คุณคลาม เธอเรียกเสียงเบา เปี่ยมด้วยความห่วงใย คลามโยหน้าขึ้น ดวงตาที่แดงก่ำวาวโรจน์ด้วยทั้งความเมาและความเจ็บปวด เขาใช้แรงปัดร่มออกไปอย่างหงุดหงิด น้ำฝนสาดลงมาอีกครั้ง ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน แพรไหมยืนนิ่ง ริมฝีปากสั่น หากฉันไม่ได้อยู่ในฐานะภรรยาของคุณ ฉันก็คงไม่มาเสียเวลายุ่งกับคนที่ไม่รักตัวเองแบบคุณหรอก คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ คลามหัวเราะเยาะออกมาเสียงพล่า ก่อนพลั่งพลูออกมาด้วยความเจ็บแค้น ผู้หญิงก็เหมือนกันทุกคน เหมือนชลิดาที่ทิ้งฉันไปหาผู้ชายคนอื่น ไม่มีใครรักฉันจริงๆสักคน ถ้อยคำนั้นทำเอาหัวใจของแพรไหมเจ็บแปลบขึ้นมาทันที ขนาดคุณยังไม่รักตัวเอง แล้วใครที่ไหนจะมารักคุณได้ เข้าบ้านเถอะ อย่าทรมานตัวเองแบบนี้เลย เธอค่อยๆก้มลงประคองอักแขนชายหนุ่มขึ้นมาจากพื้น หวังจะพาเข้าไปในบ้าน แต่คลามกลับสะบัดตัวแรงจนร่างบางเซถอยออกมา น้ำเสียงแข็งกร้าว บอกว่าไม่ต้องยุ่งไง แพรไหมชะงักไปเพียงครู่ ดวงตาร้อนเผาด้วยทั้งโกรธและเสียใจ เธอกำมือแน่น ก่อนตวาดเสียงสั่น ก็ดี ถ้าคิดไม่ได้ก็เชิญทำร้ายตัวเองต่อไปเถอะ สิ้นคำร่างบางก็หมุนตัวเดินฝ่าสายฝนกลับเข้าคฤหาสน์ทิ้งให้คลามนั่งจมอยู่กลางลานเพียงลำพัง ท่ามกลางสายฝนและความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจ ร่างสูงใหญ่ของคลามยังคงนั่งอยู่กลางลาน ร่างเปียกปอนจนเสื้อเชิ้ตแนบไปกับผิวหนัง เขากำหมัดแน่น ก่อนจะโน้มตัวฟุบหน้าลงกับพื้นเปียกแฉะอย่างสิ้นเรี่ยวแรง เสียงสะอื้นแผ่วหลดลอดออกมาท่ามกลางเสียงฝน น้ำฝนที่ไหลอาบแก้ม ถูกกลบกลืนไปกับสายฝน แต่ความเจ็บปวดในหัวใจกลับชัดเจนเกินกว่าจะซ่อนเร้น ตรงเฉลียงด้านใน แพรไหมยืนกอดอก ดวงตาจับจ้องภาพตรงหน้าด้วยความสั่นไหว เธอเองก็ควรจะรีบขึ้นไปนอน แต่เหมือนถูกดึงรั้งไว้ หัวใจหญิงสาวบีบรัดแน่น เธอเองก็เคยเจ็บ เคยเสียใจจากการต้องตัดใจจากคนที่รัก เธอรู้ดีว่าความรู้สึกสูญเสียมันทรมานเพียงใด แพรไหมกัดริมฝีปากแน่น คุณคลาม วันนี้ก็แค่ฝนตก พรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็สาดแสง ร่างบางยืนนิ่ง ได้แต่ยืนมองผู้ชายตรงหน้า เธอเองก็ไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่าความห่วงใยในหัวใจนี้ มันเกิดขึ้นเพราะหน้าที่ หรือเพราะหัวใจที่เริ่มสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว ไม่นานคลามก็อ่อนล้าจากเหล้าและความเจ็บปวดเกินทนทำให้เขาหมดสติไปในที่สุด แพรไหมที่แอบยืนมองอยู่ใต้เฉลียงถึงกับเบิกตากว้าง หัวใจเต้นโครมด้วยความตกใจ คุณคลาม เธอรีบวิ่งฝ่าสายฝนออกไปทันที ร่างบางทรุดลงข้างชายหนุ่ม ใช้มือสั่นเท้าพยายามเขย่าตัวเขา ตื่นสิ คุณคลาม แต่คลามกลับไม่ตอบสนอง ดวงตาปิดสนิท หายใจแรงและสม่ำเสมอราวกับคนหมดเรี่ยวแรงไปทั้งร่าง แพรไหมกัดริมฝีปาก ก่อนหันไปเรียกเสียงสั่น ช่วยด้วย ใครก็ได้ออกมาช่วยพยุงคุณคลามเข้าบ้านเร็ว ไม่นานคนรับใช้หลายคนก็รีบวิ่งออกมาช่วยกันพยุงเจ้านายหนุ่มที่หมดสติ เข้ามาในคฤหาสน์ แพรไหมเดินตามมาติดๆด้วยหัวใจที่เต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เมื่อถึงห้องนอนใหญ่ ร่างของคลามถูกวางลงบนเตียงกว้าง เสื้อที่เปียกชุ่มแนบกายเผยให้เห็นความหนาวสะท้านจนริมฝีปากซีด แพรไหมสูดหายใจลึก ก่อนสั่งการกับแม่บ้าน ไปเอาผ้าขนหนูแดงกับน้ำอุ่นๆมาให้หน่อย เดี๋ยวฉันจะเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อให้เขาเอง ได้ค่ะคุณผู้หญิง แม่บ้านรับคำสั่งแล้วรีบนำสิ่งของที่เจ้านายต้องการมาให้ทันที แพรไหมรอจนแม่บ้านออกไปแล้ว เธอจึงจัดแจงถอดเสื้อเปียกๆของเขาออกอย่างระมัดระวัง แล้วเช็ดตัวให้เขาอย่างคล่องแคล่วไร้ความเขินอายเลย เพราะร่างกายกำยำแข็งแรงนี้ เธอเห็นมาหมดทุกซอกทุกมุม ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรีบเปลี่ยนชุดใหม่ให้เขา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย แพรไหมก็ดึงผ้าห่มขึ้นคลุมกายให้ชายหนุ่ม มือบางลูบผ้าเบาราวกับกลัวว่าเขาจะหนาวสะท้านขึ้นมาอีก เธอนั่งลงข้างเตียง มองใบหน้าคมเข้มที่หลับสนิทเพราะหมดแรง ดวงตาคู่สวยไหวระริก น้ำเสียงสั่นพล่าเอ่ยออกมาแผ่วเบา คุณคลาม นอนเถอะ พรุ่งนี้จะดีขึ้นเอง
เช้าตรู่ของวันต่อมา แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านสีอ่อนเข้ามาในห้องนอนใหญ่ ครามลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้า ร่างกายหนักอึ้งไปทั้งตัว เขาขมวดคิ้ว กุมขมับแน่น ความปวดหัวจากฤทธิ์สุราทำให้แทบลุกไม่ขึ้น เสียงประตูเปิดแผ่วเบา แม่บ้านวัยกลางคนก้าวเข้ามาพร้อมถาดในมือ คุณคราม คุณแพรไหมสั่งให้ยกน้ำมะพร้าวกับน้ำเปล่ามาให้ดื่มแก้อาการแฮงค์ค่ะ ครามที่กำลังยันตัวลุกขึ้นชะงัก หันมองด้วยสีหน้าสับสนปนประหลาดใจ แพรไหมเหรอ แม่บ้านยิ้มบางพลางพยักหน้า ใช่ค่ะ คุณแพรไหมเป็นคนกำชับไว้เองว่าต้องให้คุณครามดื่มให้หมด แล้วอาการปวดหัวจากอาการแฮงค์จะดีขึ้น เธอวางถาดแก้วทั้งสองลงบนโต๊ะหัวเตียงอย่างระมัดระวัง ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เมื่อคืนคุณแพรไหมดูเป็นห่วงคุณครามมากเลยนะคะ ทั้งคอยพยุงขึ้นมาบนห้องนอน เช็ดตัวให้ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ แถมตอนเช้าป้ายังเห็นเธอรีบไปทำข้าวต้มโดยตนเองด้วยนะ คำพูดนั้นตกลงเหมือนหินก้อนใหญ่ในใจคราม เขานั่งนิ่ง ปลายนิ้วมือค่อยๆ แตะขอบแก้วน้ำมะพร้าว แต่สายตากลับเหม่อลอย แม่บ้านก้มศีรษะเล็กน้อย แล้วถอยออกจากห้อง ทิ้งความเงียบไว้ให้ชายหนุ่มได้อยู่กับตัวเอง ครามถือแก้วน้ำไว้ในมือ ดวงตาคมฉายแววสับสน ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังโดยชลิดายังคงชัดเจน แต่คำพูดของแม่บ้านเมื่อครู่กลับก้องอยู่ในหู แพรไหมผู้หญิงที่เขาคอยผลักไส กลับคือคนคอยอยู่ดูแลเขาในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด หัวใจที่แข็งกร้าวค่อยๆ สั่นไหวอย่างไม่รู้ตัว ครามเดินลงมาจากห้องนอนด้วยสีหน้าขรึมเคร่ง สายตาคมดุดันยังแฝงเงาความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง ร่างสูงชะงักเล็กน้อยเมื่อภาพที่เห็นตรงหน้าคือ แพรไหมกำลังทำอาหารอยู่ กลิ่นหอมกรุ่นของข้าวต้มลอยอบอวนไปทั่วห้องกว้าง ร่างบอบบางในผ้ากันเปื้อนสีอ่อนยืนอยู่หน้าเตา มือขาวเรียวกำลังคนหม้อเบาๆอย่างใจจดใจจ่อ เธอเงยหน้าขึ้นบังเอิญสบตากับเขา แล้วส่งยิ้มอ่อนโยนให้ คุณตื่นแล้วหรือคะ ข้าวต้มกำลังจะสุกพอดี ไปนั่งรอที่โต๊ะอาหารได้เลยค่ะ น้ำเสียงเธออ่อนหวานนุ่มนวล ครามไม่ได้ตอบ เพียงปลายตามองอย่างว่างเปล่า ก่อนจะหมุนตัวเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหาร ความเงียบอบอวลไปทั่วห้อง มีเพียงเสียงช้อนกระทบชามเบาๆ ที่แพรไหมวางลงตรงหน้าเขา เมื่อคืนคุณครามเมาหนักมาก ฉันเลยตั้งใจทำข้าวต้มให้คุณโดยเฉพาะ ท้องคุณคงรับได้แค่อาหารอ่อนในตอนนี้ เธอยิ้มบาง สายตาที่ทอดมองเต็มไปด้วยความปรารถนาดี ครามมองใบหน้าหญิงสาวด้วยความรู้สึกหลากหลาย ไม่คิดว่าหญิงสาวที่มาจากตระกูลเศรษฐี จะใส่ใจเขามากกว่าตัวเขาเสียอีก ขอบใจ ชายหนุ่มงึมงำในลำคอ ก่อนตักข้าวต้มขึ้นชิมอย่างเสียไม่ได้ รสชาติอร่อยอย่างที่เขาไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนทำให้หัวใจชายหนุ่มสั่นไหว เขารีบซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ด้วยการทำหน้าเฉยชา สายตายังคงหม่นเศร้า แพรไหมมองเขาอยู่อย่างเงียบงัน ก่อนตัดสินใจพูดขึ้น คุณคราม ยังเสียใจเรื่องนั้นใช่ไหมคะ แพรไหมกลั้นใจถาม ถ้าอย่างนั้นลองออกไปข้างนอกกับฉันสักหน่อยไหมคะ เปลี่ยนบรรยากาศ หาอะไรทำ จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่าน ครามชะงักช้อนเล็กน้อย แต่ไม่พูดอะไร วันนี้ฉันตั้งใจจะไปทำบุญที่บ้านเด็กกำพร้า คุณไปกับฉันนะคะ เธอพูดต่อ แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ เขาเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ เพียงชั่ววินาทีแววตาที่เหมือนคนไร้วิญญาณก็ฉายแววสั่นไหว ก่อนที่เขาจะก้มหน้าลง พยักหน้าเบาๆ โดยไร้คำพูดใดออกมา หัวใจแพรไหมอุ่นวาบ ระบายยิ้มออกมา ณ บ้านเด็กกำพร้า เสียงหัวเราะและเสียงวิ่งเล่นกองกังวานอยู่ทั่วลานกว้าง เด็กน้อยหลายสิบคนวิ่งเข้ามารายล้อมร่างสูงใหญ่ของครามด้วยความตื่นเต้น ชายหนุ่มที่ปกติแสดงสีหน้าเย็นชา กลับยืนชะงักไปเมื่อถูกเด็กๆดึงมือ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กตั้งแต่วัย3 ขวบจนถึง 13 ปีต่างเข้ามาทักทายสวัสดี สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่แพรกับพี่มีของเล่นกับขนมมาให้เยอะแยะเลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เด็กที่ตัวโตหน่อยก็จะช่วยถือของที่นำมาบริจาคไปไว้ที่ห้องแม่ครู ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า จากนั้นทั้งสองก็นำขนมไปแจกเด็กๆ เมื่อกินอิ่มแล้ว เด็กชายตัวเล็กที่เพิ่งได้รับแจกลูกบอลไปก็วิ่งเข้ามาหาคราม เงยหน้าขึ้นมองคนตัวสูงใหญ่ตาแป๋ว แล้วพูดว่า พี่ครับ พี่ครับ ไปเล่นฟุตบอลกันเถอะ ครามกระพริบตาเล็กน้อย ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ แต่สุดท้ายก็ยอมเดินตามไปยังสนามหญ้าด้านหลัง ชั่วครู่เสียงหัวเราะก็ดังก้อง ครามที่มักทำหน้านิ่งขรึมเคร่ง กลับมีรอยยิ้มบางเผลอหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาเตะบอลส่งให้เด็กๆไล่ตามกันไปมา หัวเราะร่าเหมือนลืมความทุกข์ที่เกาะกุมหัวใจมานาน อีกมุมหนึ่งของสนาม แพรไหมนั่งอยู่ท่ามกลางกลุ่มเด็กหญิง เด็กๆเกาะอามเกาะขาเธอแน่น พร้อมเสียงออดออนขอให้เล่านิทาน หญิงสาวยิ้มอ่อนโยน ก่อนจะเปิดหนังสือเล่มเล็กออก เสียงใสนุ่มนวลค่อยๆร้อยเรียงเรื่องนิทานอย่างอ่อนหวาน เด็กๆนั่งฟังตาเป็นประกาย บางคนถึงกับหัวเราะคิกคักกับท่าทางประกอบของเธอ ภาพนั้นสะกดสายตาครามอย่างจัง เขาเงียบไปทันทีที่หันไปเห็นแพรไหมกำลังโอบกอดเด็กในอ้อมแขน ใบหน้าของเธอสว่างสดใส รอยยิ้มละมุนละไมอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจที่แข็งกร้าวของครามสั่นไหวอย่างประหลาดใจ ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว ถ้าในอนาคต เขามีลูกชายลูกสาวน่ารักน่ารัก แล้วแพรไหมเป็นแม่ของลูก ภาพตรงหน้าคงไม่ต่างจากนี้ เสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงกองกังวาน ขับไล่ความเจ็บปวดในใจครามจนแทบเลือนหาย ครามหันไปสบตาแพรไหมในจังหวะที่เธอเงยหน้าขึ้นพอดี ทั้งคู่จ้องกันนิ่งเพียงชั่วเสี้ยววินาที แต่กลับเหมือนเวลาหยุดหมุน หัวใจครามกระตุกวูบ เขารีบเบือนหน้าไปทางอื่น ทำทีเป็นหันกลับไปเล่นกับเด็กๆอีกครั้ง ทว่าในใจกลับเต้นแรงมาก ระหว่างทางกลับคฤหาสน์ ครามซึ่งเป็นคนขับนั่งพิงเบาะ สายตามองตรงไปหน้า ริมฝีปากแข็งกระด้างที่เคยปิดสนิทกลับมีรอยยิ้มบางแต้มอยู่ แพรไหมที่นั่งข้างๆเหลือบมองแล้วอดยิ้มตามไม่ได้ คุณครามมาทำบุญที่บ้านเด็กกำพร้าเป็นไงบ้างคะ ชอบไหมคะ เขาหันมามองเธอชั่วครู่ ก่อนตอบเสียงทุ้ม ชอบสิ ไม่คิดเลยว่าการทำอะไรเพื่อคนอื่นมันจะรู้สึกดีขนาดนี้ ความทุกข์ในใจเขานั่นแทบจะหายไปหมด แพรไหมยิ้มอ่อน สายตาสว่างไสว ฉันดีใจที่คุณรู้สึกแบบนั้น ปกติฉันก็ชอบทำขนมเอาไปแจกเด็กๆบ่อย เห็นพวกเขายิ้มฉันก็มีความสุขแล้ว ครามเลิกคิ้วเล็กน้อย ดวงตาคมแฝงแววประหลาดใจ คุณทำขนมเป็นด้วยเหรอ ค่ะ เธอตอบแววตาเปล่งประกายด้วยความภูมิใจเล็กน้อย ครามนิ่งไปอัดใจ ก่อนยกยิ้มที่ไม่ค่อยได้มีให้ใครเห็น อย่างนั้น ครั้งหน้าคุณสอนผมทำบ้างสิ แล้วเราจะได้เอาไปแจกเด็กๆด้วยกัน แพรหมอระบายยิ้มออกมา ได้ค่ะ ฉันสัญญา เธอยื่นนิ้วก้อยออกไปตรงหน้าเขา ครามหัวเราะในลำคอเบาๆอย่างอดกลั้น ก่อนยกนิ้วก้อยแข็งแรงเกี่ยวกับนิ้วเรียวบางของเธอ สัญญาแล้วนะ เขาพูดเสียงหนักแน่น ช่วงเวลานั้นทั้งคู่สบตากัน ส่งยิ้มให้กันและกัน รถยุโรปสีดำคันหรูเพิ่งเลี้ยวเข้ามาจอดสนิทหน้าตึกใหญ่ ครามก้าวลงจากรถอย่างเงียบขรึม แพรไหมลงจากอีกฝั่ง ขณะนั้นเอง รถสปอร์ตสีแดงเพลิงแล่นเข้ามาจอดฉับพลัน ประตูเปิดออกพร้อมร่างระหงของชลิดาในชุดแฟชั่นหรูหรา ที่เน้นเรือนร่างให้ดูโดดเด่น เธอวิ่งตรงเข้ามาหาอย่างไม่แยแสสายตาคนรับใช้ที่ยืนมองอยู่ คราม เสียงเรียกสั่นเครือด้วยทั้งความโกรธและความอ้อนวอน คราม เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อภัยให้ลิดานะคะ จะให้ลงโทษลิดายังไงก็ได้ ลิดายอมทุกอย่าง ขอแค่คุณกลับมาอยู่กับลิดาเหมือนเดิม ครามปลายตามองด้วยแววตาเย็นเยียบ สายตาคมกริบเหมือนมีดกรีดผ่านหัวใจคนทำผิด ลิดา เรื่องของเรามันจบไปตั้งแต่วันที่เธอเลือกไปนอนกับผู้ชายคนอื่นแล้ว คำพูดนั้นฟาดใส่เหมือนตบหน้า ชลิดาหน้าชา ร่างบางสั่นสะท้าน เรื่องวันนั้น ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ผมไม่อยากฟังคำโกหกของเธออีกแล้ว ครามสะบัดแขนเขาออกจากการเกาะกุมของหญิงสาว คราม ที่คุณทิ้งฉันไปก็เพราะผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม ชลิดาหันควับไปหาแพรไหม สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เพราะแกคนเดียว แกแย่งครามไปจากฉัน ถ้าไม่มีแกครามก็ยังเป็นของฉัน ชลิดากรีดร้องพลางเงื้อมมือหมายจะตบใบหน้าอ่อนหวานนั้น แต่ยังไม่ทันถึงตัวก็ถูกครามคว้าข้อมือไว้นั่น เสียงทุ้มต่ำของชายหนุ่มกดต่ำ หน้าขนลุกด้วยความเดือดราน หยุดเดี๋ยวนี้นะลิดา อย่าคิดแม้แต่จะปลายเล็บแตะต้องภรรยาของผม ถ้าแพรไหมเป็นอะไรไป เธอตายแน่ สายตาของครามวาวโรด ริมฝีปากบีบแน่น น้ำเสียงเย็นเฉียบทำเอาชลิดาหน้าถอดสีทันที กรีดร้องลั่นทั้งด้วยความโมโหและเจ็บปวด กรีด ชลิดากระทืบส้นเท้าเร่าๆอย่างบ้าคลั่ง ครามไม่สนใจแม้แต่น้อย เขาหันไปโอบประคองแพรไหมเข้าหาตัว แสดงความเป็นเจ้าของและการปกป้องราวกับจงอางหวงไข่ ร่างสูงใหญ่ก้าวนำพาเธอเข้าไปในคฤหาสน์อย่างแน่วแน่ โดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองผู้หญิงที่เขาเคยรักเคยหลงมานาน แพรไหมก้มหน้าหงุด ไม่กล้าสบตาใคร
หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ทั้งการกระทำและคำพูดของครามที่ยังดังก้องอยู่ในหู อย่าแตะต้องภรรยาของผม ครามยังคงโอบร่างบางของแพรไหมเข้ามาด้านใน หญิงสาวพยายามดึงแขนออกจากวงแขนแข็งแรงด้วยท่าทีเก้อเขิน คุณชลิดาเธอกลับไปแล้ว คุณครามปล่อยมือเถอะค่ะ เสียงใสพูดแผ่ว ริมฝีปากเม้มแน่น เพราะเข้าใจว่าครามเพียงแค่กอดเพื่อกันคนรักเก่าออกไป แต่แทนที่ครามจะปล่อย เขากลับรัดวงแขนแน่นขึ้น ร่างสูงโน้มลงมากระซิบใกล้หู ทำไมต้องปล่อย สามีจะกอดภรรยาตัวเอง มันก็เรื่องปกติไม่ใช่เหรอ แพรไหมเบิกตากว้าง แก้มร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่เธอเหลือบมองคนรับใช้ที่แอบชะเง้อมองอยู่ไกลๆ แล้วรีบหันกลับมากระซิบเสียงสั่น อย่าทำรุ่มร่ามสิคะ อายเด็กรับใช้นะ ครามหัวเราะในลำคอเบาๆ สายตาคมที่เคยดุดันกลับอ่อนลงอย่างที่เธอไม่เคยเห็น ร่างสูงก้มลงจรดริมฝีปากลงบนแก้มใสของเธอแผ่วเบา แพรไหมสะดุ้งน้อยๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก คุณคราม ครามคลายอ้อมกอดออกช้าๆ ก่อนเอ่ยเสียงทุ้มหนักแน่น ที่ผ่านมาฉันอาจทำให้เธอเสียใจ แต่ต่อไปนี้ฉันจะพยายามเป็นสามีของเธอที่ดีของเธอนะแพรไหม แพรไหมเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ดวงตาคู่สวยเอ่อคลอด้วยประกายแห่งความสุข มีส่งรอยยิ้มอ่อนหวานกลับไปแทนคำพูด แม้จะรู้ว่าเขายังไม่ได้รัก แต่ที่วันนี้เขายอมรับในตัวเธอเป็นภรรยาก็เพียงพอแล้ว ค่ำคืนในห้องนอน แสงไฟสีส้มอ่อนบนหัวเตียงสาดกระจายไปทั่วห้องกว้าง บนเตียงหนานุ่ม ครามเอนกายนอนอ่านหนังสือเล่มหนา สายตาเหมือนจดจ่อกับตัวอักษร แต่ความจริงแล้วไม่ได้รับรู้เนื้อหาแม้แต่น้อย เพราะภาพตรงหน้าคือแพรไหม ภรรยาคนสวยที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง มือเรียวปาดครีมลงบนแก้มเนียน ขยับท่าทีโดยไม่รู้ตัวว่าแต่ละอากัปกิริยาช่างยั่วยวนใจคนมองเพียงใด ครามปิดหนังสือในมือ วางลงบนโต๊ะหัวเตียงก่อนลุกขึ้นยืนเดินตรงไปด้านหลังหญิงสาว ให้ฉันช่วยแปรงผมให้นะ เสียงทุ้มแผ่วดังขึ้นใกล้ใบหูแพรไหมทำเอาเธอสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนช้อนสายตาผ่านกระจกมองเขา แก้มขึ้นสีแดงระเรื่ออย่างห้ามไม่อยู่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง ยังไม่ทันพูดจบ ครามก็หยิบหวีขึ้น แล้วค่อยๆหวีผมให้ภรรยา เส้นผมยาวสลวย กลิ่นหอมสะอาดลอยอบอวนจนเขาสูดดมลึก ดวงตาคมทอดมองใบหน้าอ่อนโยนของหญิงสาวผ่านกระจก ริมฝีปากคลี่สิมบางอย่างได้น่ารักที่สุด แพรไหมใจเต้นแรง เธอรีบหลบสายตาผ่านกระจกด้วยความเขินอาย เพิ่งจะรู้เหรอคะว่าแพรน่ารัก ครามก้มลงใกล้ กลิ่นหอมหวานยิ่งชัด ใช่ เมื่อก่อนผมผิดเองที่หูหนวกตาบอด ตอนนี้ตาผมสว่างแล้ว นอกจากภรรยาจะน่ารักแล้ว ตัวยังหอมหอม เธอใช้สบู่อะไร ทำไมตัวหอมแบบนี้ แพรไหมใจสั่น ใบหน้าร้อนเผาเขินหนักมากจนต้องกลบเกลื่อนด้วยเสียงสูง ก็ใช้ยี่ห้อเดียวกับคุณนั่นแหละ อย่าพูดเวอร์สิคะ ครามหัวเราะเบาๆ สายตาเจ้าเล่ห์กรุ่มกริ่ม ไม่ได้เวอร์หรอก ผมพูดจริง ตัวเธอหอมมาก หอมจนน่ากินไปหมด สิ้นคำ ชายหนุ่มไม่รอให้หญิงสาวตั้งตัว เขาก้มอุ้มร่างบอบบางขึ้นจากเก้าอี้อย่างง่ายดาย ว้าย คุณคราม อุ้มแพรทำไม ปล่อยสิคะ แพรไหมดิ้นน้อยๆ แต่แรงแขนแข็งแรงของเขาแน่นหนาเกินกว่าจะผลักออก ครามวางเธอลงบนเตียงใหญ่ ร่างสูงโน้มลงประทับริมฝีปากแตะที่แก้มเธออีกครั้ง ก่อนกระซิบเสียงพร่า เมียทั้งหอมทั้งน่ารักแบบนี้ สามีอดใจไม่ไหวแล้ว จากนั้นเขาไม่เอื้อนเอ่ยถ้อยคำใดเพิ่มเติม แต่กลับใช้สัมผัสแทนถ้อยคำที่ลึกซึ้งกว่า ริมฝีปากหยอกล้อกับลมหายใจอุ่นร้อนที่สอดประสาน สองร่างแนบชิดจนไม่เหลือช่องว่างใดให้หลบหนี ความอ่อนโยนที่สอดแทรกไปกับแรงปรารถนาทำให้ทุกอนูสั่นสะท้าน ทุกการสัมผัสของเขาคือถ้อยคำรักที่ไม่ได้พูดออกมา แต่สื่อความหมายได้มากกว่าหลายพันคำ เขาโอบกอดเธอด้วยความรักเต็มแรงปรารถนา แพรไหมเองก็ไม่อาจต้านทาน เธอปล่อยหัวใจให้หลอมรวมไปกับอ้อมกอดนั้น ยอมรับทุกความรู้สึกที่เขามอบให้โดยไม่ปฏิเสธ ค่ำคืนนี้จึงกลายเป็นราตรีที่ทั้งสองต่างบอกรักกันด้วยหัวใจ ร่างกายสั่นสะท้าน ประสานลมหายใจและความรู้สึกจนเป็นหนึ่งเดียว
หากชอบนิยายสนุกๆฟังเพลินๆได้ทุกวัน กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ
ฉันจึงทำทุกอย่างเพื่อให้เธอ
เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า
รักฉัน ยอมทำทุกวัน เพื่อให้เธอเห็นใจ